สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแนะนำขั้นตอนการสมัครเข้าใช้ Zoom นะคะ ในฐานะที่เราเป็น host นะคะ หรือเราเป็นคนบรรยายนะคะ ให้เรานะคะคลิกเข้าไปที่ตัวไอคอนนี้นะคะ เราจะเจอหน้าตาอย่างนี้นะคะ ปกติถ้าเราเป็นคนฟังเองนะคะ เข้าร่วมประชุมเนี่ย เราก็ไปกดที่ตัว Join a Meeting ได้เลยนะคะ โดยรับรหัสจากคนแม่ขายหรือคนบรรยายนั่นเองนะคะ แต่ในกรณีนี้เนี่ย ถ้าเราเกิดเป็นคนบรรยายเองนะคะ ให้เราไปสมัครก่อนค่ะ โดยไปที่ Sign in นะคะ เจอหน้าตาอย่างนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยเพื่อความรวดเร็วนะคะ วิธีการสมัครที่ดิฉันจะแนะนำเนี่ยง่ายมากเลยค่ะ เราก็ไป Sign in นะคะ ด้วย Facebook ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ จะเจอหน้าตาอย่างนี้นะคะ ให้เราคลิกที่ Launch Zoom เลยนะคะ เขาก็จะถามเราว่าจะเปิดแอปพลิเคชัน Zoom ไหม เราก็กด Zoom Meeting เลยค่ะ ถ้าขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะคะ แสดงว่าเราสมัครเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะเข้าเป็นคนบรรยายได้เลยนะคะ หรือเป็นผู้เปิดห้องประชุมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกับกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ